หลังจากที่แกเบรียลจำได้แล้วนะครับว่าจูเลียก็คือเบียทริสรักแรกของเขา แต่ว่าตอนนี้มันก็สายไปซะแล้วครับ เพราะว่าจูเลียก็ได้ประกาศว่าจะไม่มีเบียทริสอีกต่อไปแล้ว แกเบรียลก็เลยต้องพยายามทำให้เธอกลับมาหาเขาให้ได้ จนในที่สุดแล้วจูเลียก็ยอมตกลงจะคบหาดูใจกับเขา แต่ว่าทั้งคู่กลับมีความลับในอดีตที่ไม่อยากจะเปิดเผยด้วยกันทั้งคู่นะครับ สุดท้ายแล้วทั้งสองคนจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้หรือเปล่า ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Gabriel's Inferno Part Two ไฟนรกของแกเบรียล Part ที่ สอง หลังจากที่แกเบรียลศาสตราจารย์หนุ่มจำได้แล้วนะครับ ว่าจูเลียก็คือรักแรกของเขา และทั้งคู่ก็เคยสัญญากันไว้ ว่าจะกลับมาพบกันอีกครั้ง แต่เมื่อได้เจอกันแล้วเนี่ยพระเอกกลับจำไม่ได้นะครับ จนในตอนนี้เมื่อเขาจำได้ มันก็เหมือนจะสายไปแล้วสำหรับนางเอก เพราะว่าเธอเองก็เฝ้ารอให้เขาจำได้มาโดยตลอด และเธอก็โกรธพระเอกอย่างมาก ก็เลยกลับไปที่ห้องพร้อมกับความเสียใจ ซึ่งพระเอกก็พยายามส่งข้อความส่งอีเมล แล้วก็ฝากข้อความเสียงไปอธิบายทุกอย่างนะครับ ว่าเธอนั้นสำคัญกับเขาขนาดไหน แล้วก็ขอให้นางเอกอย่าหายไปจากเขาอีก เขาได้ทำทุกทางเลยนะครับ แต่ว่านางเอกก็ยังไม่ให้อภัยเขา เธอได้ส่งอีเมลตอบกลับมานะครับ ว่าถ้ายังมาวุ่นวายกับชีวิตเธออีก เธอจะไปฟ้องที่มหาวิทยาลัย ว่าเขาพยายามละเมิดสิทธิของเธออยู่ พร้อมกับบอกพระเอกให้เขายกเลิกทุนของเธอซะ แล้วเธอก็จะเปลี่ยนที่ปรึกษาวิจัยคนใหม่ เอามาแทนพระเอกด้วยซึ่งเมื่อพระเอกได้อ่านอีเมลนะครับ เขาก็ได้เข้าใจว่านางเอกคงจะไม่ให้อภัยเขาแล้ว เขาก็เลยยอมตกลงทำตามที่นางเอกต้องการนะครับ และเขาก็ได้บอกว่าเขานั้นเสียใจมาก แล้วก็ขอลานางเอกเพียงเท่านี้ ต่อมาเมื่อนางเอกไปที่มหาวิทยาลัยนะครับ พอก็ได้เข้ามาหา เขาได้นำของฝากมาให้ครับ แล้วก็บอกกับนางเอกให้เธอรับเอาไว้ นางเอกก็เลยรู้สึกดี แล้วก็ขอบคุณพออย่างมากที่ดีกับเธอมาตลอด ซึ่งในตอนนี้เธอก็เริ่มรู้สึกดีกับพอแล้วนะครับ ก็เลยเข้าไปกอดเขาเอาไว้ แล้วมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พระเอกเดินมาเห็นพอดีครับ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ เขาก็เลยได้แต่เสียใจ แล้วก็เก็บอารมณ์ไว้เพียงคนเดียวจากนั้นเมื่อถึงเวลาคลาสเรียนนะครับ นางเอกกับพอก็เดินเข้ามาในห้องด้วยกันอย่างมีความสุข โดยที่มันก็มีสายตาอำมหิตของพระเอกจ้องมองดูอยู่นะครับ แล้วพระเอกก็ได้ยกหัวข้อการเรียน เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างดันเต้กับเบียทริส โดยที่เขาเองก็อ้างอิงจากความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนางเอกนะครับ เขาได้ยกดันเต้แทนตัวเขา และก็ยกเบียทริสแทนตัวนางเอก พระเอกได้พยายามบอกนะครับว่าความเข้าใจผิดและการโกรธกันระหว่างดันเต้กับเบียทริสมันเกิดจากความผิดของเบียทริสที่ไม่ยอมบอกว่าตัวเธอนั้นคือใคร แล้วระยะเวลาระหว่างหกปีที่ผ่านมา เธอก็รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แถมยังสนิทกับครอบครัวเขาอย่างมาก แต่ทำไมเธอถึงไม่ยอมบอกเขา ปล่อยให้เขารออยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่ดันเต้จะรู้สึกว่าเบียทริสปล่อยทิ้งให้เขาตกอยู่ในนรกของการรอคอย ซึ่งเมื่อนางเอกได้ฟังการเปรียบเทียบของพระเอกครับ เธอก็ของขึ้น แล้วก็ยกมือโต้แย้งทันทีนะครับ ว่ามันคือความคิดเข้าข้างตัวเองของดันเต้มากกว่า เพราะว่าระยะเวลาระหว่างหกปีที่ผ่านมา ดันเต้ก็ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตารอเบียทริสเขาก็ยังมีผู้หญิงคนอื่นมาอยู่เป็นเพื่อนแก้เหงาตลอดดังนั้นสำหรับดันเต้แล้วเบียทริสก็เป็นเพียงแค่ที่ระบายความใคร่ของเขาเท่านั้นไม่ใช่คนรักที่แท้จริงแล้วนางเอกก็ยกตัวอย่างผู้หญิงที่ชื่อว่าพอลิน่าครับซึ่งเธอก็คือคนที่โทรมาหาพระเอกในคืนที่พระเอกเมานั่นเองครับซึ่งเมื่อนางเอกพูดถึงพอลิน่านักศึกษาคนอื่นก็งงนะครับพร้อมกับถามว่าพอลิน่าคือใครกันแน่นางเอกนั้นก็ตกใจครับที่เธอนั้นเผลอหลุดชื่อนี้ออกมาก็เลยแกล้งทำเป็นเนียนๆไว้เพื่อไม่ให้ทุกคนจับได้นะครับซึ่งหลังจากนั้นการโต้เถียงระหว่างนางเอกกับพระเอกก็ดุเดือดอย่างมากทำเอานักศึกษาคนอื่นในห้องก็ถึงกับอึดอัดกับบรรยากาศแบบนี้จนสุดท้ายแล้วพระเอกก็ทนไม่ไหวครับเขาได้ระเบิดอารมณ์ออกมาแล้วก็ยกเลิกคลาสเรียนนี้ในทันทีพร้อมกับบอกนางเอกให้ไปเจอเขาที่ห้องทำงานเดี๋ยวนี้และเมื่อเข้าไปห้องพระเอกครับเขานั้นก็ยังโกรธอยู่มากที่นางเอกพูดถึงพอลิน่าก็เลยสั่งห้ามนางเอกไม่ให้เอ่ยชื่อนี้ออกมาอีกพร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าห้ามให้เกิดเรื่องแบบนี้ในห้องเรียนอีกเพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นรู้เรื่องระหว่างเขากับเธอที่มีความสัมพันธ์กันและก็ยังห้ามนางเอกไม่ให้คืนทุนการศึกษาเพราะมันจะยิ่งตอกย้ำในเรื่องระหว่างเขากับเธอมากไปอีกนางเอกก็ได้แต่ฟังครับแล้วก็นิ่งเงียบซึ่งเมื่อพระเอกใจเย็นลงนะครับเขาก็ได้ถามเธอว่าได้ฟังข้อความเสียงหรือข้อความที่เขาส่งไปบ้างไหมนางเอกก็พยักหน้าพระเอกก็เลยบอกนะครับว่ามันคือความรู้สึกทั้งหมดของเขาและมันก็เหมือนว่านางเอกจะเป็นเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ควบคุมความรู้สึกของเขาได้และเขาก็อยากจะให้เธอเลือกว่าจะอยู่กับเขาหรือจะไปกับพอแต่ว่านางเอกก็ยังคงนิ่งเงียบครับพระเอกก็เลยบอกว่าโอเคเขายอมแพ้แล้วให้นางเอกไปกับพอได้เลยนางเอกที่ได้ฟังก็รู้สึกเสียใจอย่างมากครับแล้วก็กำลังจะเดินออกจากห้องแต่ว่ามือของเธอก็สั่นด้วยความกลัวครับแล้วก็ความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนเธอก็บิดลูกบิดประตูไม่ได้พระเอกก็เลยเดินเข้ามาข้างหลังแล้วก็ได้จับมือเธอเอาไว้ครับพร้อมกับถามนางเอกอีกครั้งว่าเธอจะไม่อยู่กับเขาจริงๆหรอซึ่งในจังหวะที่นางเอกกำลังจะหันกลับมาหาพระเอกพระเอกก็ได้จูบนางเอกทันทีครับแล้วมันก็ดูเหมือนว่าคำพูดทุกอย่างมันจะไม่สามารถสื่อความรู้สึกได้ดีเท่าการสัมผัสในครั้งนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วนางเอกก็ได้บอกกับพระเอกนะครับว่าเธอก็ต้องการเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นนางเอกได้แพ้ให้กับความรู้สึกที่มีต่อพระเอกแล้วในตอนนี้แต่ว่าเธอก็ยังมีนัดกับพออยู่นะครับพระเอกก็เลยบอกให้นางเอกยกเลิกนัดไปซะแล้วก็ไปกับเขานางเอกก็ทำตามที่พระเอกบอกเธอได้ส่งข้อความไปยกเลิกนัดกับพอนะครับแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้พานางเอกกลับมาที่บ้านของเขาและเขาก็ได้บอกนะครับว่าเขาจะทำอาหารเย็นให้และก็ได้ขอให้นางเอกสัญญานะครับว่าจากนี้ไปเธอจะไม่ไปจากเขาอีกนางเอกก็ได้สัญญากับพระเอกจากนั้นพระเอกก็ได้เตรียมอาหารเย็นให้กับนางเอกแล้วก็พานางเอกไปที่โต๊ะนางเอกก็เห็นช่อดอกไม้วางอยู่พร้อมกับมีกระดาษข้อความเขียนเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เธอมีอะไรที่อยากจะรู้หรือว่าต้องการให้คุยกับเขาตรงๆได้เลยเพราะว่าที่ผ่านมานางเอกก็ไม่เคยพูดมันทำให้เขาไม่สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกของนางเอกได้ซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากนี้นางเอกต้องการอะไรเขาก็พร้อมจะทำให้เธออย่างเต็มที่ โดยหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างที่นั่งกินข้าวเย็นนะครับพระเอกก็ได้คุยกับนางเอกโดยเขาได้บอกนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกเยอะอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนและเขาก็จะดูแลเธอทุกอย่างให้ดีที่สุดซึ่งต่อมาพระเอกก็ได้ขอให้นางเอกอยู่ด้วยกันกับเขาในคืนนี้นะครับและก็สัญญาว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วพระเอกก็ให้นางเอกไปนอนอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับแต่ว่าพอตกดึกนางเอกกลับตื่นขึ้นมาจากการนอนไม่หลับครับเธอก็เลยขอไปนอนกับพระเอกทั้งคู่ก็เลยได้นอนกอดกันอย่างมีความสุขจนถึงเช้าซึ่งมาถึงตอนเช้านางเอกก็ตื่นขึ้นมาครับพร้อมกับข้อความของพระเอกที่บอกว่าเขาจะไปเตรียมอาหารเช้าให้แล้วก็ให้นางเอกทำตัวตามสบายแล้วพระเอกก็ได้เตรียมของทุกอย่างให้นางเอกเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับจนนางเอกก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าพระเอกที่ดูเป็นคนใจร้ายแล้วก็ดุร้ายแบบนี้จะเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็โรแมนติกอย่างมากซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็กินข้าวเช้าด้วยกันนะครับพระเอกก็ได้ถามนางเอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากวันที่เขาเจอเธอครั้งแรกเพราะว่าหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่เจอเธออีกเลยนางเอกก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าในวันที่เจอกันครั้งแรกแล้วพระเอกพาเธอไปเดินเล่นในสวนจนเธอเผลอหลับไปเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็ไม่พบพระเอกเธอก็เลยพยายามเดินตามหาครับแต่ว่าก็ไม่เจอเธอก็เลยคิดว่าพระเอกทิ้งให้เธออยู่ที่นั่นคนเดียวไปแล้วแต่ว่าพระเอกก็ได้บอกมานะครับว่าเขาไม่ได้ทิ้งเธอนะที่จริงแล้วเนี่ยเขาตื่นก่อนแล้วก็ไม่อยากจะปลุกก็เลยไปหาแอปเปิลมาให้กินแต่เมื่อเขากลับมาก็ไม่เจอนางเอกเขาก็เลยไปถามหาเธอกับคนอื่นแถวนั้นแต่ว่าเขาก็เรียกเธอว่าเบียทริสครับทุกคนก็เลยไม่รู้จักพระเอกก็เลยคิดว่าเขานั้นอาจจะเห็นภาพหลอนและก็จินตนาการของเขาไปเองก็ได้เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาเองก็เมามากแถมยังเสพโคเคนไปด้วยซึ่งเมื่อนางเอกได้ยินก็ตกใจอย่างมากครับแล้วก็รู้สึกเสียใจที่คืนโรแมนติกที่สุดสำหรับเธอเกิดจากการที่พระเอกเมาโคเคนอยู่ซะอย่างนั้นแต่ว่าพระเอกก็ได้บอกนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ได้ผิดเขาต่างหากที่ผิดเพราะว่าที่จริงเนี่ยในคืนนั้นหลังจากที่เขาทะเลาะกับที่บ้านเขาก็ได้ตัดสินใจจะฆ่าตัวตายแต่ว่าเขาก็มาเจอนางเอกซะก่อนมันก็เลยทำให้เขาล้มเลิกความคิดนั้นและเขาก็คิดว่าเธอคือนางฟ้าที่พระเจ้าส่งลงมาให้กับเขาแต่ว่านางเอกก็ยังช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่นะครับพระเอกก็เลยบอกว่าความรู้สึกที่เขามีกับเธอมันคือเรื่องจริงไม่ได้เกิดจากเพราะฤทธิ์โคเคนซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปจูบนางเอกครับแต่ว่านางเอกก็ได้บอกว่าถ้าเกิดจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนก็ไม่ควรจะจูบเธอแบบนี้พระเอกก็เลยบอกกลับไปนะครับว่าเขาอยากจะจีบนางเอกและก็ไม่อยากจะให้เธอนั้นตกเป็นของใครนางเอกก็เลยบอกกลับมานะครับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็ห้ามไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นเช่นเดียวกันแล้วนางเอกก็ได้ถามถึงพอลิน่าแล้วก็ชื่อผู้หญิงที่พระเอกสักอยู่บนหน้าอกนะครับซึ่งพระเอกก็ไม่อยากจะพูดถึงเพราะมันคือเรื่องราวในอดีตเขาก็เลยบอกกับนางเอกไปนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถเล่าให้เธอฟังได้แล้วพระเอกก็ได้ถามนางเอกกลับไปนะครับว่าไซมอนคือใคร เพราะว่าเมื่อคืนนางเอกนอนละเมอถึงชื่อไซมอนพร้อมกับทำท่าทางหวาดกลัวด้วยนางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่ามันเป็นเรื่องอดีตที่เลวร้ายเธอไม่อยากจะเล่าเหมือนกันพระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่างคนก็ต่างมีความลับที่ไม่อยากจะให้อีกฝ่ายรู้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพระเอกก็สัญญาว่าหลังจากนี้เขาจะไม่โกหกอะไรนางเอกอย่างแน่นอนจากนั้นต่อมานางเอกก็ออกไปพบกับศาสตราจารย์อีกคนนึงนะครับที่พระเอกนั้นแนะนำให้มาเป็นที่ปรึกษาในงานวิจัยของนางเอกส่วนตัวพระเอกก็มีสายจากคณบดีเรียกตัวไปครับโดยพระเอกก็ถูกตักเตือนเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับนางเอกเพราะว่ามันก็มีนักศึกษาคนอื่นคิดว่าพระเอกกับนางเอกต้องมีอะไรกันแน่ๆครับพระเอกก็เลยต้องยิ่งระวังมากขึ้นแล้วจากนั้นนางเอกก็ได้กลับมาที่ห้องพักของเธอนะครับแล้วพระเอกก็มาหาเขาได้ซื้ออาหารมาฉลองที่ศาสตราจารย์คนใหม่รับเป็นที่ปรึกษาในงานวิจัยให้กับนางเอกนางเอกนั้นก็ดีใจมากครับเธอได้เข้าไปจูบกับพระเอกแต่ว่าพระเอกก็ได้หยุดเอาไว้เพราะว่ากลัวจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ครับและนางเอกก็ขอให้พระเอกอยู่กับเธอในคืนนี้ด้วยซึ่งหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยก็ไปกันได้ด้วยดีนะครับพระเอกทำให้นางเอกมีความสุขอย่างมากแต่ว่าพระเอกก็ยังคงหึงนางเอกกับพออยู่นางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าพอก็คือเพื่อนที่ดีที่สุดเพียงคนเดียวของเธอที่นี่แต่ว่าเธอก็จะบอกกับพอว่าเธอนั้นมีแฟนแล้วซึ่งพอนั้นก็โอเคกับเรื่องนี้ครับแล้วก็ตกลงจะเป็นเพื่อนที่ดีกับนางเอกต่อไปต่อมาในวันหนึ่งพระเอกก็ได้จัดงานสัมมนาวิชาการครับนางเอกกับพอก็ไปร่วมฟังด้วยและพองานสัมมนาจบทุกคนก็มาร่วมกินข้าวด้วยกันครับซึ่งพระเอกก็ได้นั่งติดกับศาสตราจารย์ซิงเกอร์ซึ่งเธอเองก็เป็นสาวแซ่บแถมพอยังบอกอีกนะครับว่าเธอนั้นเป็นตัวอันตรายเพราะว่าเธอก็ขึ้นชื่อเรื่องความซาดิสและมันก็เหมือนว่าตอนนี้ซิงเกอร์เนี่ยจะลวนลามพระเอกอยู่ที่ใต้โต๊ะครับซึ่งพระเอกก็พยายามปฏิเสธแต่ว่านางเอกก็แอบเห็นและก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคครับแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ไปเข้าห้องน้ำโดยที่ซิงเกอร์นั้นก็ได้ไปด้วยและเหมือนว่าเธอจะรู้นะครับว่านางเอกเห็นว่าเธอลวนลามพระเอกก็เลยเข้ามาคุยกับนางเอกพร้อมกับเสนอนะครับให้นางเอกมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอซะอย่างนั้นนางเอกก็เลยโมโหมากครับก็เลยปฏิเสธเสียงแข็งไปนะครับว่าไม่ซึ่งต่อมาเมื่อนางเอกออกมาจากห้องน้ำครับเธอก็มาเจอพระเอกที่ยืนรออยู่นางเอกก็เลยถามเรื่องซิงเกอร์กับพระเอกซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าเขาไม่สามารถอธิบายให้เธอฟังได้ที่นี่นางเอกก็เลยรู้สึกแย่มากๆครับแล้วก็โกรธพระเอกที่ไม่ยอมบอกเธอในเรื่องนี้และเธอก็เริ่มคิดนะครับว่ายิ่งเวลาผ่านไปมันก็เหมือนว่าเธอจะยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของพระเอกซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ถามพระเอกอีกในเรื่องของซิงเกอร์นะครับว่ามันเป็นมายังไงกันแน่พระเอกก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อก่อนนี้เขาเคยจมอยู่กับความโศกเศร้าและก็คิดว่าวิธีของซิงเกอร์จะสามารถช่วยให้เขาดีขึ้นได้เขาก็เลยไปหาเธอครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ครับแล้วเขาก็ไม่มีความสุขเขาก็เลยตีตัวออกห่างจากซิงเกอร์ตั้งแต่นั้นนางเอกก็ได้ถามอีกนะครับว่าซิงเกอร์ทำร้ายเขาหรือเปล่า ซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าไม่ได้ทำ นางเอกก็เลยย้ำกับพระเอกว่าห้ามกลับไปหาซิงเกอร์อีก เพราะว่าเธอเองก็รู้สึกสงสารพระเอก และก็ไม่อยากจะให้พระเอกต้องมาเจอเรื่องราวที่เจ็บปวดแบบนี้อีกต่อไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็เล่าเรื่องราวของเธอบ้างครับ โดยเธอเองก็เคยคบกับแฟนเก่าที่ชื่อว่าไซมอน แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่อารมณ์รุนแรงมากครับ และก็บอกว่านางเอกน่ะจืดชืด ก็เลยเลิกกับเธอไปดื้อๆ ซึ่งในระหว่างที่คบกันไซมอนก็ได้ทำอะไรกับเธอไว้บางอย่าง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เธอเนี่ยไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังครับ และเมื่อพระเอกได้รู้เรื่องเขาก็ได้เข้าใจนางเอกมากยิ่งขึ้น ต่อมานางเอกก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับข้อความของพระเอกนะครับ โดยเขาก็ได้จัดงานฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับนางเอก และก็นัดนางเอกไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อไปถึงนางเอกก็ได้เจอกับพระเอกครับ แล้วทั้งคู่ก็ทนความรู้สึกที่มีต่อกันไม่ไหว ทั้งคู่ได้หลบเข้าไปกอดจูบกันอย่างดูดดื่ม จนเกือบจะเลยเถิด แต่ว่าพระเอกก็ได้บอกให้นางเอกหยุดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม จากนั้นพระเอกก็ได้พานางเอกกลับมาที่บ้านนะครับ โดยเขาก็ได้จัดโต๊ะอาหาร พร้อมกับของขวัญวันเกิดเอาไว้ให้กับนางเอก พระเอกได้ให้อัลบั้มรูปของนางเอกเป็นของขวัญ นางเอกก็ดีใจแล้วก็ซึ้งใจอย่างมาก ที่พระเอกทำดีกับเธอขนาดนี้ เธอก็เลยจูบขอบคุณพระเอก แล้วพระเอกก็ได้ลุกไปเตรียมอาหารให้กับนางเอก แต่ว่าทันใดนั้นเองโทรศัพท์ของนางเอกก็ดังขึ้นครับ นางเอกก็เลยลุกไปรับสาย และเมื่อเธอได้ยินเสียงปลายสาย มันก็ทำให้เธอนั้นแทบช็อกครับ เพราะว่าคนที่โทรมาก็คือไซมอน แฟนเก่าของเธอนั่นเอง แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ จบกันแบบค้างคาใจอีกแล้วนะครับ โดยภาคนี้เนี่ยก็ได้ทิ้งตัวละครสำคัญอย่างไซมอนเอาไว้ ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าการที่ไซมอนกลับมาแบบนี้ เขานั้นมีแผนอะไรกันแน่ ก็คงต้องติดตามกันในภาคต่อไปนะครับ ซึ่งก็น่าจะอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยครับ กว่าที่ภาค สาม จะออกมาให้ได้ชมกัน ยังไงก็ฝากกดติดตามกันเอาไว้ เพื่อจะไม่พลาดกันนะครับ และมีความเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ